สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันนี้สี่เดือนสี่นะครับผม ก็วันนี้มีข่าว เอ็น เอฟ พี นะครับ ก็เทรดระวังนิดนึงนะครับผม ส่วนเมื่อวานทองลงค่อนข้างแรงนะครับ สรุปก็ week นี้ผมยังไม่ได้เทรดทองเลยนะ จังหวะเข้าเมื่อวานนะครับ ผมรอเบรกตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมหลับนะผม แล้วก็ต่อให้ไม่หลับก็น่าจะไม่ได้เข้านะครับผม เพราะว่าไม่มีไม่มีจังหวะพักตัวให้เข้านะครับ ก็เลยปล่อยเขาไหลไป ตอนนี้ก็เขากำลังลงมา test แนวรับนะผม ลงมา test trend line เมื่อวานนะผมกะจะรับโซนนี้นะครับ แต่ถ้าดูทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่าแนวรับอีกทีหนึ่งก็คืออยู่โซนนี้เลย เนี่ย ถ้าว่าตรงเนี้ยผมปล่อยเลย เนี่ยดู time frame สามสิบนาที เห็นไหมครับ จะมีตรงเนี้ยที่เขาสร้างแนวรับนะครับ แต่ว่าผมไม่เข้าเพราะว่าไม่ใช่แนวรับสี่ชั่วโมงนั่นเอง ก็เลยปล่อย ส่วนวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็เหมือนจะ อืม ก็ยังไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยจังหวะ impulse โซนเนี่ย ยังไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ สำหรับใครที่จะเล่น impulse นะครับ ก็อาจจะรอเขาขึ้นมาสร้างแนวต้านเพื่อเล่นลงต่อนะครับ หรือรอเขากลับมาเบรกตรงนี้เพื่อกลับมาถึงเป้าทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ส่วนจังหวะสวิงผมมองว่า อืม ถ้าสี่ชั่วโมงแท่งนี้จบแท่งนะครับ แล้วเขายังลงมาต่อมาโซนเนี้ย ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะซื้อขึ้นนะครับ ขอดู time frame day time frame day เป็น bearish นะครับ โดจิมีไส้ยาวทางด้านล่างครับ อาจจะลงมาเติมไส้ก็ได้ อืม ถ้าตี trend line ขากดปุ๊บ ปุ๊บ ไม่แน่เขาอาจจะลากกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ยึกยักยึกยักโซนนี้เพื่อเอาลงต่อ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง day กับ สี่ชั่วโมงก็ไปในทิศทางลงนะครับ เนี่ยถ้าสี่ชั่วโมงแท่งนี้จบ bearish นะครับ แล้วเขาลากกลับขึ้นมาโซนนี้นะครับ ก็อาจจะมีจังหวะให้เข้าซื้อลงนะครับ เพราะว่าเป็นแนวต้าน สี่ ชั่วโมง ติด trend line time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ time frame day เป็น bearish นะครับ แผนทองก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน จี เจ เมื่อวานก็คือ week นี้ผมเทรดแต่ จี เจ เมื่อวานมีเข้า short จังหวะนี้ไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่โซนนี้นะครับ stop loss โซนนี้ แต่ว่าผมออกบริเวณแนวต้าน time frame เอช หนึ่ง นะครับ แล้วเขาก็เอาลงแล้วก็ลากกลับขึ้นไปใหม่ เมื่อวานที่ผมเข้าเพราะว่า time frame day นะครับ เป็นบริเวณปลายไส้ time frame day นะครับ แล้วก็เป็น trend line ขาขึ้น แล้วก็หนึ่งชั่วโมงมีแนวรับตรงนี้ปุ๊บ ส่วนจังหวะวันนี้ก็น่าจะขอดูก่อนแล้วกันนะครับ จี เจ อาจจะปล่อยไปก่อน อืม ตอนนี้ก็สร้างแนวรับมานะสี่ชั่วโมงแต่ว่า รอดูก่อนดีกว่า ยังไม่ค่อยสวยนะ จี เจ วันนี้อาจจะโฟกัสทองนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับเมื่อวานจังหวะที่เข้าปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมีสวิงวันจันทร์ท่าเดียวกันเลย สวิงวันจันทร์แล้วก็ สวิงเมื่อวานนะครับผม เหมือนกันเลยครับ เอช สี่ มีไส้ มีไส้ time frame หนึ่งชั่วโมง มีแนวต้าน ผมก็ออก ก็สำหรับแผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผมครับ